แม่พร ภิรดีนะครับกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดผู้บริหารหมอลำวงเพชรลำเพลินนะครับได้พูดแบบนี้ถึงน้องอุ๋งอิ๋งแล้วก็บอสโจด้วยนะครับผมแล้วก็มีลุ้นที่อุ๋งอิ๋งจะได้มาขึ้นบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะครับผมอ่ะผมได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะที่เพิ่นได้เอามาลงนะครับผมมีแม่พรได้นั่งคุยกัน กับผู้ใหญ่บ้านเนาะได้พูดถึงประเด็นนี้นะครับผมสิขออนุญาตเปิดก่อนแล้วผมคอยสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมอ่ะ
นะคะกะมีหลายๆพี่น้องหลายๆตอนนี้กำลังลุ้นนะคะว่า อยากเห็น
อืม
อยากเห็น เอาพี่น้องเข้ามาอยากเห็นเนาะ หมู่บ้าน2 3 3นะคะ ก็คือจะพูดคำเดียวกันเลยว่าอยากเห็น
ครับ
ที่นี่แม่พ่อนกะ รับปากพี่น้องนะว่า จะลองถามดู จะลองคุยดูนะคะ
ครับผม
แต่ว่าที่แน่ๆเลยพี่น้องให้ผู้ใหญ่บ้านเว้าซะ ให้ผู้ใหญ่บ้านเว้าซะว่าจะประมาณใด
พยาบาลโรซา
เพราะว่าหมู่บ้านแม่พรบอกได้ว่า สิถามเบิ่งว่าจะประมาณไหนแต่ว่าเราก็รู้นะคะว่าคิวจะเป็นอย่างไรเราก็รู้ว่าตอนนี้
ที่ถามบ่ล่ะ
ก็หมายถึงว่าตอนนี้คิวเป็นอย่างไรเราก็รู้เพราะว่าช่วงนี้จะมีละครเนาะจะมีหนังอะไรต่างๆ ทีนี้เราก็เลยว่า มันสิประมาณใดแต่ว่าพี่น้องเฮานี่คำว่ารุ่นนี่รุ่นอีหลี อันนี้ก็คือเราก็ดีใจเนาะพี่น้องเนาะดีใจว่าพี่น้องเฮารุ่นนำแล้วก็ ความคิดเห็นตรงๆกันคล้ายๆกัน นะคะ หมอลำสามอยู่เพิ่นอยากให้เอามาเฮ็ดเอาไว้คือเก่า เพิ่นว่ามันห่าวดี
ครับผม เอาจั่งซี้ครับ ก็คือจังโมล่ะครับ ก่อนอื่นเฮาก็วกเข้ามาในเรื่อง ขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณ FC ทางสาวน้อยเพชรแพงขอบคุณ FC ทางหลายๆช่องทาง ที่เขามาเบิ่งมาชมที่มาให้กำลังใจครับก็ในงานปิดฤดูกาลสาวน้อยที่ผ่านมาก็ บ่ว่าสิเป็นผม และก็แม่พรพร้อมกับอซอแล้วก็ทีมผู้บริหารเฮาก็ไปให้กำลังใจ ถือว่ามื้อนั้นผู้ใหญ่บ้านมาฮอดบ้านโมงหนึ่งพอดี เตยล่าเพ่งสุดท้าย ก็เลยออกมาพอดีแหละครับ ออกมา ก็ถือว่าอยู่นำพี่น้องจนสอดแจ้ง ก็ขอบคุณกำลังใจ นะครับ ที่มาทักมาทายเขามาหากันก็ขอบคุณ FC หลายช่องทาง
นะคะ
และก็นี่ที่นี่ครับ ในส่วนของพี่น้องถาม เฮาก็เว้าอยู่ดอกในส่วนว่าเกี่ยวกับกัน ที่พี่น้องอยากให้รับเชิญ น้องไส้นุ่มโจรับเชิญอุ้งยิงแต่ผมก็บอกพี่น้องนะว่า ทุกอย่างมันคือเวลา
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันคือเวลา ทุกอย่างมันกับบ่แม่นว่า มันก็สิบ่แม่นเรื่องง่ายครับ เว้าให้พี่น้องฟัง คือที่ผ่านมามันก็หลายสิ่งหลายอย่างเฮาก็บ่สามารถที่ชี้แจงให้พี่น้องได้มากมายเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งในภาพได้เบิ่งในเอาวันเวลาเบิ่งภาพเอาว่า เดี๋ยวนี้เป็นจังไดแน่ บางครั้งบางที่ มันก็เป็นโอกาสและจังหวะและโอกาสครับ ที่เหมือนกับปูไต่ขอบดงอะปูไต่ขอบดง ที่นี่ก็ มันก็ต้องรอความชัดเจนหลายอย่างพร้อมบ่แม่นว่าผมอ้ำอึ้งเนี่ยครับพี่น้องคิดว่า อยากให้ศิลปินมารับเชิญต้องมาเลย บางเทีมันก็ด้วยหลายอย่าง ผมก็บ่สามารถที่อธิบายได้นะครับฉะนั้นแล้วเราก็ต้องอดใจรอตามวันเวลานั้นนี่คือการไปการมาของศิลปิน
นี่นะครับผมนี่เนาะเป็นคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเนาะ <coughs> กับแม่พร ภิรดีนะครับได้เว้าถึงประเด็นที่แฟนคลับนะครับผมแฟนคลับลุ้นคักอยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งขึ้นมารับเชิญบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมหลังจากคลิปนี้เผยออกไปนะครับผมแฟนคลับว่าจังใดกันแน่แฟนคลับบอกว่าเห็นด้วยที่ให้อีหลาอุ๋งอิ๋งขึ้นเบิกฤกษ์ก่อนเพราะอีหลาเป็นคนที่มีสิ่งที่เหลือเชื่อหลายๆอย่างครับคอมเมนต์นี้ว่าจังซี่ผู้ใหญ่มานะชัยเอาหลานสาวมาเจิมเวทีให้จะได้ปังๆจ้าและคอมเมนต์นี้ก็บอกว่า FC อุ๋งอิ๋งเป็นล้านพร้อมตามน้องไปทุกเวทีแต่น้องมีเวลาหรือเปล่าคิวน้องแน่นมากเดี๋ยวมีสปอนเซอร์รอคิวถ่ายสินค้าอีกเยอะเพิ่นว่าจังซี่เนาะคอมเมนต์นี้บอกว่าวงพี่วงน้องช่วยกันดีแล้วเลือดยังไงก็ข้นกว่าน้ำจาก FC อุ๋งอิ๋งจ้าคอมเมนต์นี่ก็บอกว่าผมเห็นด้วยเป็นอย่างมากให้น้องอุ๋งอิ๋งมาขึ้นเวทีจะได้ช่วยกันวงพี่วงน้องสนับสนุนกันจาก FC อุ๋งอิ๋งจ้า <coughs> คอมเมนต์นี้ก็บอกว่าผม FC อีหล่า FC สาวน้อยผมเชื่อนะว่าพ่อโจเพิ่นรักพี่น้องเพิ่นมากๆแน่นอนยิ่งเป็นลุงผู้ใหญ่บ้านถ้ามีโอกาสบอสโจเพิ่นสิพาหลานสาวมารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลินของลุงแน่นอนครับแมนคิดตรงใจกันก็อยากให้พ่อลูกคู่บุญไปรับเชิญวงพ่อผู้ใหญ่สายจวดแต่คิวงานก็หลายถามาก็ดีดีใจนำจาก FC อุ๋งอิ๋งคอมเมนต์อีกบอกว่าเชิญมาเลยครับร่วมเดินไปนำกันครับคอมเมนต์อีกก็บอกว่าอยากเห็นครับบอสโจน้องอุ๋งอิ๋งมาขึ้นเวทีเพชรลำเพลินรอชมครับ คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า อยากเห็นทั้งสองวงสร้างปรากฏการณ์หมอลำครอบครัว พวกเราเป็น FC อุ๋งอิ๋ง อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งมาร้อง กับวงนี้สักครั้ง อุ๋งอิ๋งก็คือหลานสาวของผู้ใหญ่บ้านกับแม่พร พวกเรารอข่าวดีเด้อ FC อุ๋งอิ๋ง แค่เอ่ยปากพ่อโจกับลูกสาวมาแน่นอน จริงเนาะ ก็หาวันว่างๆ แล้วก็ดูคิว ผมเชื่อว่าบอสโจกับอุ๋งอิ๋งมาแน่นอนอีหลีครับ แฟนคลับ FC ตอนนี้ก็คือ อยากเห็นคือกัน อยากเห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปขึ้นเวทีเพชรลำเพลินสักครั้งหนึ่ง รับรองว่าแฟนคลับแฟนเพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยมีเป็นล้านเนี่ยตามไปแน่นอน สนับสนุนแน่นอนนะครับ คอมเมนต์นี้ก็บอกว่า <coughs> นี่ เพชรลำเพลินกะจัดกลุ่มปิดช่วงปิดวง แล้วก็เชิญเอาศิลปิน อาโจน้องอุ๋งอิ๋ง พระเอกนางเอกชุดมินิคอนเสิร์ตสาวน้อยมา เจ้าสิเอาปานใดเงิน เจ้าสิเอาปานใดผู้ติดตาม ประมาณนี้ <coughs> คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า รับเชิญอีหล่าอุ๋งอิ๋ง มาก็จะตามไปให้กำลังใจครับ FC อุ๋งอิ๋ง นี่นะครับ เชิญมาเลยค่ะ รับรองว่า FC น้องอุ๋งอิ๋งต้องติดตามน้อง มาดูน้องอย่างอุ่นหนาฝาคั่งแน่นอน เงินไหลนองทองไหลมาแน่นอนจ้า คอมเมนต์นี่ก็บอกว่า ผม FC อีหล่าน้อย ถ้าอีหล่ามารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลิน ผมจะขอซื้อบัตรกลุ่มปิดมาดูเลยจ้า สนับสนุนครับ ขอแค่ผู้ใหญ่บ้านคุยคิวกับน้องชายเลยจ้า คอมเมนต์นี่นะครับบอกว่า ตัดสินใจเลยครับพ่อแม่ ผมเห็นด้วย บ่แม่นคนอื่นคนไกล พี่กับน้องจับมือกันร่วมกัน ไม่มีข้อแม้ใดๆ ผู้ใหญ่สายจวดจะทำได้ รอดูหนังม่วนยาวๆ สั่นละวา ประมาณนี้ ผมก็บ่เข้าใจกันพี่น้อง <laughs> ผมอ่านผมยังงงอยู่เดี๋ยว คอมเมนต์นี้ ผมสิอ่านเป็นคอมเมนต์สุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคอมเมนต์หลายหลายครับ ส่วนใหญ่นะครับเห็นด้วยนะครับผมที่จะให้ทางแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านนี่เชิญพ่อโจกับอุ๋งอิ๋งไปขึ้นเวทีนำ เนาะ นี่คอมเมนต์นี้นะครับบอกว่าจาก FC อุ๋งอิ๋งเป็นล้าน อีหล่าไปไสคนตามไปเบิด อุ๋งอิ๋งไม่ใช่นักร้องเสียงดี แต่เป็นนักร้องที่มีกระแสพี่น้องรักหลาย เป็นนักร้องมหาชนไปแล้ว เป็นมหาชนไปแล้ว ขอเวลาน้องชายกับอีหล่า เป็นหยังน้องสิบ่ซอย ประมาณนี้แหละครับ เพิ่นไปแน่นอน หายากนะ รออุ๋งอิ๋ง เออ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เออ อ่ะ บางคอมเมนต์ผมก็อ่านบ่เข้าใจ อ่ะ ส่วนใหญ่ก็แล้วกัน อ่ะ สรุปแล้วกัน อ่ะ ส่วนใหญ่นะครับ อยากเห็นพ่อลูกคู่บุญนะครับ มารับเชิญบนเวทีเพชรลำเพลิน รับรองว่าแฟนคลับ FC นี่ไปให้กำลังใจแน่นอนนะครับ ถ้ามันมีกลุ่มปิดนำขายบัตรได้ดีแน่นอนนะครับผม เป็นภาพที่เราอยากเห็นเหมือนกัน อ่ะ ก็ต้องมารอเบิ่งนะครับ ว่าทางแม่พรกับผู้ใหญ่บ้านนี่จะไปคุยกับบอสโจ แล้วก็จะหามื้อกันได้บ่ หรือว่าอิหยังจั่งใด แต่ผมเชื่อว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอน โอเคครับ สำหรับมื้อนี้เฮาขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ